เคยไหมคะ ที่จู่ๆก็มีเพลงบางเพลงดังขึ้นมาในเพลย์ลิสต์หรือบังเอิญไปเจอรูปถ่ายใบเก่าในโทรศัพท์ แล้วจังหวะหัวใจของคุณก็สะดุดไปชั่วขณะ ภาพของคนคนหนึ่งลอยเข้ามาในความคิด คนที่ไม่ได้อยู่ในชีวิตจริงของคุณแล้ว แต่กลับชัดเจนเหลือเกินในความทรงจำ คุณเคยสงสัยไหมคะ ว่าทำไมกับคนบางคน ถึงแม้เรื่องราวจะจบลงไปแล้ว หรือบางทีมันอาจจะไม่เคยได้เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการด้วยซ้ำ แต่ทำไมลึกๆในใจของคุณ กลับรู้สึกขอบคุณที่ครั้งหนึ่ง โลกเหวี่ยงให้เรามาเจอกัน วันนี้มาอยากชวนทุกคนวางภาระหนักอึ้งในใจลงก่อนนะคะ ลองหาที่นั่งสบายๆ หรือถ้าใครกำลังนอนฟังอยู่ ลองหลับตาลงช้าๆ หายใจเข้าลึกๆ แล้วปล่อยให้เสียงของไมค์เป็นเพื่อนที่นั่งคุยอยู่ข้างๆคุณในคืนนี้ เราจะมาค่อยๆ แกะปมความรู้สึกนี้ไปด้วยกัน ในหัวข้อ ทำไมกับคนบางคน ยินดีที่ได้พบ แม้ไม่ได้คบก็ตาม ตอนนี้บรรยากาศรอบตัวคุณเป็นยังไงบ้างคะ เงียบสงบดีไหม หรือว่าในความเงียบนั้น มันกลับมีเสียงของความคิดถึงดังสนั่นจนคุณนอนไม่หลับ ไม่เข้าใจนะ ช่วงเวลากลางคืนแบบนี้ มันเป็นช่วงเวลาที่จิตใจเราเปราะบางที่สุด เรามักจะเผลอปล่อยใจให้ล่องลอยกลับไปหาอดีต กลับไปหาใครบางคน คนที่คุณรู้ดีอยู่แก่ใจว่าเขาไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้ว แต่ความรู้สึกหน่วงหน่วงในอกข้างซ้ายมันกลับเป็นของจริง คุณไม่ได้รู้สึกแบบนี้คนเดียวนะคะ การคิดถึงใครสักคนจนนอนไม่หลับไม่ใช่เรื่องที่ผิดเลย มันคือหลักฐานว่าหัวใจของคุณยังทำงานได้ดี ยังมีความละเอียดอ่อน และยังมีความรักซ่อนอยู่ มาอยากให้คุณลองถามตัวเองเบาๆตอนนี้เลยค่ะ ว่าชื่อของใครกันนะ ที่แวบเข้ามาในหัวคุณเป็นคนแรกเมื่อกี้ หลายครั้งนะคะ ที่ความรู้สึกที่อธิบายยากเหล่านี้ เกิดขึ้นกับความสัมพันธ์ที่ไม่มีชื่อเรียก คุณเคยเจอสถานการณ์แบบนี้ไหมคะ คุยกันทุกวัน ส่งเพลงให้กันทุกคืน เล่าเรื่องราวสัพเพเหระให้กันฟัง เป็นความสบายใจของกันและกัน เหมือนแฟนแต่ก็ไม่ใช่ เพื่อนก็ดูจะเกินเลยไปหน่อย มันเป็นพื้นที่สีเทาๆที่อบอุ่นแต่ก็เปราะบางเหลือเกิน แล้ววันหนึ่ง บทสนทนานั้นก็ค่อยๆจางหายไป กลายเป็นความเงียบ โดยที่ไม่มีใครพูดคำลา ไม่มีคำว่าเลิกกัน เพราะมันไม่เคยมีคำว่าคบกันตั้งแต่แรก คุณอาจจะกำลังสงสัยและโทษตัวเองว่าทำไมเราถึงเจ็บขนาดนี้ ทั้งที่ไม่ได้เป็นอะไรกัน มาอยากบอกคุณว่า ความเจ็บปวดไม่ได้ขึ้นอยู่กับสถานะทางสังคมนะคะ แต่มันขึ้นอยู่กับความผูกพันทางใจ ต่อให้ไม่มีชื่อเรียก แต่ความรู้สึกดีๆ ที่คุณมีให้เขา มันคือของจริง ความห่วงใยคือของจริง ดังนั้นไม่แปลกเลยที่คุณจะเสียใจ อนุญาตให้ตัวเองเสียใจได้นะคะ การที่คุณร้องไห้กับความสัมพันธ์ที่ไม่มีชื่อ ไม่ได้แปลว่าคุณอ่อนแอ แต่มันแปลว่าคุณใส่ใจกับความรู้สึกของตัวเองอย่างแท้จริง และในความเสียใจนั้น มันมีความขัดแย้งที่น่าสนใจซ่อนอยู่ คุณรู้สึกไหมคะ ว่ามันเป็นความเจ็บปวดที่เจือไปด้วยความงดงาม เวลาที่คุณนึกถึงเขา น้ำตาคุณอาจจะซึมออกมา แต่เชื่อไหมว่ามุมปากของคุณอาจจะกำลังยกยิ้มอยู่โดยไม่รู้ตัว ภาพวันที่เขาเคยซื้อขนมมาฝาก วันที่เขานั่งฟังคุณบ่นเรื่องงาน หรือรอยยิ้มของเขาที่ทำให้โลกของคุณสว่างไสว สิ่งเหล่านี้มันยังชัดเจน ลองจินตนาการดูเล่นๆนะคะ ถ้าวันนี้มี time machine ย้อนเวลากลับไปวันแรกที่คุณจะได้เจอกัน โดยที่คุณรู้ตอนจบอยู่แล้ว ว่าสุดท้ายต้องแยกย้ายกันไปแบบนี้ คุณยังจะเลือกเดินเข้าไปทักทายเขาไหม หมายเชื่อว่าหลายคนอาจจะตอบว่า ยังไงก็ขอเลือกที่จะรู้จักเขาอยู่ดี เพราะความสุขในช่วงเวลานั้น มันคุ้มค่ามากพอที่จะแลกกับความเศร้าในตอนนี้ นี่แหละค่ะ คือความมหัศจรรย์ของจิตใจเราที่สามารถเก็บทั้งความสุขและความเศร้า ไว้ในกล่องใบเดียวกันได้อย่างลงตัว ทีนี้ลองมองลึกลงไปอีกนิดนะคะ บางทีการที่เรายังอาลัยอาวรณ์หรือรู้สึกดีกับเขามากๆ อาจจะไม่ใช่แค่เพราะตัวเขาเพียงอย่างเดียว แต่อาจจะเป็นเพราะตัวคุณเองในเวอร์ชั่นที่อยู่กับเขาด้วย คุณลองสังเกตตัวเองดูสิคะ เวลาที่อยู่กับคนคนนี้ คุณรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนยังไง บางคนบอกมายว่า เวลาอยู่กับเขา ฉันกลายเป็นคนตลกขึ้น ฉันกลายเป็นคนที่ใจเย็นลง หรือฉันรู้สึกว่าตัวเองเก่งขึ้น มั่นใจขึ้น เหมือนเขาเป็นกระจกวิเศษที่สะท้อนด้านดีๆ ของเราออกมา ด้านที่เราอาจจะหลงลืมไป หรือไม่เคยรู้ว่ามีอยู่ จริงๆ แล้วสิ่งที่คุณกำลังคิดถึง อาจจะเป็นความรู้สึกรักตัวเองในช่วงเวลานั้นก็ได้นะคะ เขาเข้ามาทำให้คุณเห็นว่า คุณน่ารักได้แค่ไหน คุณมีความสามารถที่จะมีความสุขได้มากเท่าไหร่ ดังนั้น ถ้าตอนนี้เขาไม่อยู่แล้ว อย่าเพิ่งคิดว่าตัวตนเวอร์ชั่นนั้นของคุณหายไปตามเขานะคะ มันยังอยู่ในตัวคุณเสมอ เขาแค่เป็นคนมาเปิดสวิตช์ไฟให้คุณเห็นเท่านั้นเองค่ะ และเรื่องของความรัก บางครั้งมันก็เป็นเรื่องของจังหวะเวลาที่เราควบคุมไม่ได้จริง ๆ ลองจินตนาการภาพตามไมค์นะคะ เหมือนเรายืนอยู่บนชานชาลารถไฟ ชีวิตของเราเปรียบเสมือนรถไฟขบวนหนึ่งที่ต้องวิ่งไปตามรางของตัวเอง และเขาก็เป็นรถไฟอีกขบวนหนึ่ง มันอาจจะมีช่วงเวลาสั้นๆ ที่รถไฟสองขบวนนี้วิ่งมาจอดเทียบชานชาลาเดียวกัน ในเวลาเดียวกันเป๊ะ ประตูเปิดออก เราได้มองหน้ากัน ได้ยิ้มให้กัน ได้แลกเปลี่ยนบทสนทนาดีๆ ต่อกัน แต่ตั๋วเดินทางของเราระบุปลายทางไว้คนละที่ เมื่อถึงเวลารถไฟก็ต้องออกเดินทางต่อ การที่รถไฟต้องแยกจากกัน ไม่ได้แปลว่าการพบกันนั้นไร้ค่าหรือว่าเป็นความผิดพลาดนะคะ มันเป็นเพียงแค่ธรรมชาติของการเดินทาง ถ้าเราเจอกันช้ากว่านี้ หรือเร็วกว่านี้ เรื่องราวอาจจะเปลี่ยนไป หรืออาจจะไม่สวยงามเท่านี้ก็ได้ การที่ได้เจอกันแค่ช่วงเวลาหนึ่ง อาจจะเป็นการจัดสรรที่ลงตัวที่สุดแล้ว เพื่อให้เราได้เก็บความทรงจำที่สวยงามที่สุดเอาไว้ โดยไม่มีเรื่องราวร้ายๆมาเจือปน คุณว่าจริงไหมคะ
เมื่อพูดถึงการเดินทางของรถไฟชีวิตที่สวนทางกัน มันนำพาเรามาสู่ความเข้าใจที่ลึกซึ้งขึ้นอีกนิด เกี่ยวกับคำว่าครอบครองกับคำว่ารักนะคะ คุณเคยได้ยินเรื่องราวของดอกไม้ริมทางไหมคะ ลองจินตนาการดูนะ ถ้าคุณเดินไปเจอดอกไม้ดอกหนึ่งที่สวยมากๆ สวยจนคุณละสายตาไม่ได้ ความรู้สึกแรกของคุณคือ อยากจะเด็ดมันกลับบ้าน อยากเอาไปใส่แจกันตั้งไว้ที่หัวเตียง เพื่อที่คุณจะได้มองเห็นความสวยงามนั้นคนเดียว นั่นคือความรู้สึกอยากครอบครองค่ะ แต่ปัญหาก็คือ พอเราเด็ดดอกไม้นั้นมา ไม่นานมันก็จะเหี่ยวเฉา และความงามนั้นก็หายไป แต่ถ้าเป็นความรักในอีกรูปแบบหนึ่ง คือการที่คุณเดินไปเจอดอกไม้ดอกนั้น คุณนั่งลงมองมันด้วยความชื่นชม คุณอาจจะช่วยรดน้ำให้มันบ้าง แล้วคุณก็เดินจากไป ปล่อยให้มันเติบโตและเบ่งบานอยู่ที่เดิม การที่คุณไม่ได้เด็ดมันมา ไม่ได้แปลว่าคุณไม่ได้รักมันนะคะ แต่คุณรักมันมากพอที่จะยอมให้มันเติบโตในแบบที่มันควรจะเป็น กับคนบางคนในชีวิตก็เหมือนกันค่ะ เป็นไปได้ไหมคะ ว่าความรักที่ดีที่สุดสำหรับคู่นี้ คือการที่ต่างคนต่างแยกย้ายไปเติบโตในที่ของตัวเอง การได้เฝ้ามองเขาประสบความสำเร็จ ได้เห็นเขายิ้มกว้างๆจากระยะไกล โดยที่เราไม่ต้องเอาตัวเราไปผูกติดกับเขา อาจจะเป็นรูปแบบความรักที่บริสุทธิ์และยั่งยืนที่สุดก็ได้นะคะ และในความเป็นจริง บางครั้งเหตุผลที่เราไม่ได้ไปต่อด้วยกัน มันอาจจะเรียบง่ายกว่าที่เราคิดเยอะเลยค่ะ ลองนึกภาพวงกลมสองวงนะคะ วงหนึ่งคือชีวิตของคุณ อีกวงคือชีวิตของเขา วงกลมสองวงนี้อาจจะมาซ้อนทับกันแค่บางส่วน พื้นที่ที่ซ้อนทับกันนั้นอาจจะเป็นเรื่องรสนิยมการฟังเพลง เรื่องมุกตลกที่ขำกันอยู่สองคน หรือเรื่องความชอบกินอะไรเหมือนๆกัน พื้นที่ตรงนี้แหละที่ทำให้เรามีความสุขเวลาคุยกัน แต่พอมองออกไปในพื้นที่ส่วนที่เหลือที่ไม่ได้ซ้อนทับกัน มันอาจจะเป็นเป้าหมายชีวิตที่ต่างกันอย่างสิ้นเชิง เช่น คนหนึ่งมองหาความมั่นคง อยากสร้างครอบครัว แต่อีกคนหนึ่งยังรักอิสระ อยากแบกแป้เดินทางรอบโลก คุณเห็นไหมคะ การที่วงกลมสองวงไม่ได้ซ้อนทับกันสนิท ไม่ได้แปลว่าวงกลมของคุณเบี้ยว หรือวงกลมของเขาไม่สมประกอบ ไม่ได้แปลว่าคุณดีไม่พอสำหรับเขา แต่มันก็แค่เป็นเรื่องของจิ๊กซอว์ชีวิต ที่รูปทรงมันอาจจะยังไม่ลงล็อกกันในตอนนี้เท่านั้นเองค่ะ ดังนั้นอย่าโทษตัวเองเลยนะคะ คุณสมบูรณ์แบบในแบบของคุณแล้ว แค่ชิ้นส่วนมันคนละชุดกันเท่านั้นเองค่ะ มาอยากชวนให้ลองมองมุมใหม่ดูบ้างค่ะ ถ้าเราเปรียบชีวิตเหมือนโรงเรียนขนาดใหญ่ และความสัมพันธ์แต่ละครั้งคือวิชาเรียน คนคนนั้นที่ผ่านเข้ามา เขาอาจจะเป็นเหมือนครูพิเศษ หรือตัวละครลับที่โผล่มาแค่ฉากเดียวก็ได้นะคะ เขาอาจจะเข้ามาเพื่อทำภารกิจบางอย่างกับคุณ เช่น เข้ามาสอนให้คุณรู้จักเพลงแนวอินดี้ที่คุณไม่เคยฟัง แล้วคุณก็ชอบมันมาจนถึงทุกวันนี้ หรือเขาอาจจะเข้ามาสอนให้คุณรู้ว่า ความใจเย็นมันหน้าตาเป็นยังไง หรือแม้กระทั่งเข้ามาเพื่อให้คุณรู้ว่า คุณมีค่ามากแค่ไหน และคุณสมควรได้รับความรักที่ดีแบบไหน พอเขาทำหน้าที่สอนจบ เขาก็ต้องจากไป เพื่อให้คุณได้เลื่อนชั้นไปเจอแบบทดสอบใหม่ๆ ลองถามตัวเองดูสิคะ ว่าถ้าคนคนนั้นคือครู เขาได้ทิ้งวิชาอะไรไว้ให้คุณบ้าง หมายเชื่อว่าอย่างน้อยที่สุด เขาได้สอนให้คุณรู้จักคำว่ารัก และสอนให้คุณรู้จักหัวใจตัวเองมากขึ้นแน่นอนค่ะ แต่ถึงจะเข้าใจแบบนั้น เราก็มักจะติดกับดักความคิดหนึ่งอยู่เสมอใช่ไหมคะ กับดักที่ชื่อว่า ถ้าหากว่า หรือ what if เรามักจะชอบจินตนาการไปว่า ถ้าตอนนั้นเราได้คบกันมันต้องดีมากแน่ ๆ ถ้าเราได้อยู่ด้วยกัน เราคงจะเป็นคู่ที่น่าอิจฉาที่สุด เรามักจะสร้างหนังเรื่องยาวในหัวที่มีแต่ฉากโรแมนติก ฉากไปเที่ยว ฉากดินเนอร์ใต้แสงเทียน แต่คุณรู้ไหมคะ ว่าสมองของเราฉลาดแกมโกงมาก มันมักจะตัดต่อเอาฉากที่ต้องทะเลาะกัน ฉากที่ต้องเถียงกันเรื่องล้างจาน หรือความเข้ากันไม่ได้ในชีวิตจริงทิ้งไปหมดเลย ภาพฝันที่เราเสียดายหนักหนา อาจจะไม่ใช่ความจริงเสมอไปก็ได้นะคะ บางทีการที่เรื่องราวมันจบลงตรงนี้ ที่ความรู้สึกดีๆ มันอาจจะเป็นตอนจบที่สวยงามกว่าการได้คบกันจริง ๆ แล้วต้องจบลงด้วยความเกลียดชังก็ได้ ใครจะไปรู้จริงไหมคะ และข้อสุดท้ายสำหรับช่วงนี้ที่มาอยากให้คุณลองถามใจตัวเองลึกๆดูนะคะ บางทีการที่เราเลือกที่จะรักข้างเดียว หรือยินดีกับความสัมพันธ์ที่ไม่มีสถานะแบบนี้ ลึกๆแล้วมันอาจจะเป็นพื้นที่ปลอดภัยของเราเองหรือเปล่า เพราะการรักคนที่เป็นไปไม่ได้ หรือรักคนที่อยู่ไกลๆ มันมีการันตีอยู่อย่างหนึ่งค่ะ คือมันจะไม่มีวันเลิกรา เพราะมันไม่เคยเริ่มต้น การแอบรักมันเจ็บก็จริง แต่มันก็ปลอดภัยกว่าการเอาหัวใจไปเสี่ยงในความสัมพันธ์จริงจังที่คาดเดาไม่ได้ คุณอาจจะรู้สึกสบายใจกว่าที่ได้รักเขาในจินตนาการ เพราะในจินตนาการเขาจะเป็นคนดีแค่ไหนก็ได้ เขาจะรักเราตอบยังไงก็ได้ และที่สำคัญ เขาจะไม่มีวันทิ้งเราไปไหน เพราะเขาอยู่ในความคิดของเรา การยอมรับความรู้สึกนี้ไม่ใช่เรื่องน่าอายนะคะ มันคือกลไกการป้องกันตัวเองของหัวใจที่บอบบางของเรา หมายแค่อยากให้คุณรู้ทันความรู้สึกนี้ เพื่อที่คุณจะได้โอบกอดตัวเองได้อย่างเข้าใจว่า อ๋อ ที่ฉันยังไม่ move on เพราะตรงนี้มันปลอดภัยดีนี่เอง
อีกมุมหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กัน คือเรื่องของการเก็บรักษาความทรงจำค่ะ คุณเคยอ่านหนังสือเล่มไหนที่จบแบบค้างคาไหมคะ จบแบบทิ้งปริศนาไว้ หรือจบแบบตัวเอกไม่ได้คู่กัน เชื่อไหมคะว่า หนังสือเหล่านั้นมักจะตราตรึงอยู่ในใจเรานานกว่าเล่มที่จบแบบ happy ending บริบูรณ์เสียอีก ในทางจิตวิทยา เรามักจะจำความรู้สึกในช่วง peak ที่สุด และช่วงสุดท้ายของเหตุการณ์ได้แม่นยำที่สุด การที่คุณกับเขาจากกันในวันที่ความรู้สึกยังดีอยู่ ยังมีความอาลัยอาวรณ์ยังมีเยื่อใยบางๆ มันเหมือนกับการแช่แข็งช่วงเวลาที่สวยงามที่สุดนั้นไว้ตลอดกาลเลยนะคะ ภาพจำของคุณที่มีต่อเขาจะยังคงเป็นภาพที่เขายิ้มให้คุณ เป็นภาพที่เขาใจดีกับคุณ มันไม่มีภาพของการทะเลาะเบาะแว้ง ไม่มีความเบื่อหน่ายหรือความเย็นชาเข้ามาปนเปื้อน บางทีนะคะ การจากกันทั้งที่ยังรัก อาจจะเป็นวิธีเดียวที่จะรักษาความรักนั้นไว้ให้คงอยู่และงดงามที่สุดในความทรงจำของเรา คุณคิดแบบนั้นไหมคะ มาถึงตรงนี้มาอยากชวนคุณเปลี่ยนมุมมองต่อคำว่าความสำเร็จในความสัมพันธ์กันสักนิดนะคะ เรามักจะถูกปลูกฝังมาว่า ความรักที่ประสบความสำเร็จ คือต้องลงเอยด้วยการคบกัน แต่งงานกัน และอยู่ด้วยกันไปตลอดชีวิต ถ้าเลิกกันหรือไม่ได้คบกัน แปลว่าล้มเหลว แต่จริงๆ แล้วความสัมพันธ์มันซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลยค่ะ ลองคิดดูสิคะ ถ้าเราเปลี่ยนคำนิยามใหม่ว่า ความสำเร็จของความสัมพันธ์ คือการที่เราได้เรียนรู้ ได้เติบโต และได้มีความสุขร่วมกันในช่วงเวลาหนึ่ง แม้จะเป็นเวลาสั้นๆ ก็ตาม ถ้าคิดแบบนี้ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาก็ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างงดงามแล้วนะคะ คุณได้รู้จักความรัก คุณได้รู้จักการให้ และคุณก็ได้มีความทรงจำดีๆ เก็บไว้หล่อเลี้ยงหัวใจ ทำไมเราต้องตัดสินว่ามันล้มเหลว เพียงเพราะมันไม่ได้จบลงด้วยการอยู่ด้วยกันล่ะคะ จริงไหม ลองสำรวจตัวเองดูอีกครั้งสิคะ ตอนนี้ลองมองดูในกระจก หรือมองเข้าไปในใจตัวเอง คุณเห็นอะไรบ้างไหม มีนิสัยบางอย่างไหมคะ ที่คุณติดมาจากเขาโดยไม่รู้ตัว อาจจะเป็นวิธีพูดบางคำ อาจจะเป็นรสนิยมการกินกาแฟ หรือแม้แต่เพลงในเพลย์ลิสต์ของคุณที่คุณเปิดฟังบ่อยๆ สิ่งเหล่านี้แหละค่ะ คือของขวัญที่เขาทิ้งไว้ให้คุณ มันกลายเป็นส่วนหนึ่งของตัวตนคุณไปแล้ว เขาอาจจะไม่อยู่ในชีวิตคุณแล้ว แต่เขายังคงมีชีวิตอยู่ในตัวคุณ ผ่านสิ่งเล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้ ดังนั้นไม่ต้องกลัวว่าจะลืมเขาหรอกค่ะ เพราะทุกครั้งที่คุณจิบกาแฟแก้วโปรด หรือฮัมเพลงท่อนนั้น มันคือการที่คุณกำลังระลึกถึงเขาในแบบที่อ่อนโยนที่สุดแล้ว และสุดท้าย การปล่อยมือไม่ได้แปลว่าต้องลืมนะคะ หลายคนกลัวว่าถ้าทำใจได้ แปลว่าเราจะลืมเขา แปลว่าเขาจะหายไปจากชีวิตเราจริงๆ ไม่ใช่นะคะ การปล่อยมือคือการยอมรับความจริงว่า เขาไม่ได้เดินร่วมทางกับเราแล้ว เปรียบเหมือนการจัดห้องนั่นแหละค่ะ เรามีหนังสือเล่มเก่าที่เรารักมาก แต่เราอ่านจบแล้ว เราไม่ได้ทิ้งมันนะคะ เราแค่เช็ดฝุ่น แล้วเก็บมันเข้าชั้นหนังสือ ล็อกกุญแจตู้อย่างดี เก็บไว้ในโซนความทรงจำล้ำค่า เพื่อที่บนโต๊ะทำงานของเราจะได้มีที่ว่างสำหรับวางหนังสือเล่มใหม่สำหรับเรื่องราวบทใหม่ในชีวิต การทำแบบนี้ไม่ได้แปลว่าเราใจร้าย แต่แปลว่าเราใจดีกับตัวเองมากพอ ที่จะอนุญาตให้ตัวเองมีความสุขกับปัจจุบันค่ะ คืนนี้ก่อนที่คุณจะหลับตาลง มายอยากบอกคุณว่า ขอบคุณนะคะ ที่คุณกล้าหาญที่จะรัก และกล้าหาญที่จะยอมรับความเจ็บปวดนี้ คุณเก่งมากแล้วที่ผ่านมันมาได้ คุณคู่ควรกับความรักที่พอดีกับคุณนะคะ ความรักที่ไม่ต้องพยายามวิ่งตามจนเหนื่อย ความรักที่ทำให้คุณรู้สึกเป็นตัวเองได้อย่างเต็มที่ เชื่อเถอะค่ะว่า โลกนี้เหวี่ยงคนคนนั้นออกไป เพื่อเตรียมพื้นที่ว่างให้กับคนที่ใช่กว่า ในเวลาที่เหมาะสมกว่า และในระหว่างที่รอคนคนนั้น อย่าลืมรักตัวเองให้มากๆ นะคะ ขอบคุณที่มานั่งคุยกันในคืนนี้ หวังว่าเรื่องราวที่มายเล่า จะเป็นเหมือนวิตามินเม็ดเล็ก ๆ ที่ช่วยฮีลใจคุณได้บ้างไม่มากก็น้อย ถ้าชอบบรรยากาศแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องวิตามินใจเอาไว้นะคะ เราจะได้กลับมาเติมพลังใจกันแบบนี้ในทุกๆ วัน สำหรับคืนนี้ ขอให้คุณเก็บความทรงจำดีๆ ใส่กล่อง แล้ววางลงข้างเตียง นอนหลับฝันดีนะคะ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ